ดีครับคุณม่อนครับ
โหพี่นิพนธ์วุบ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 ตลาดตามปตทสผแล้ว
ว่ามันถ้าหุ้นจะขึ้นนะ
ฮะ
ก็จะเป็นเนี่ยปตทปตทสผ
ค่ะ
ปูนใหญ่
อือฮึ
KBank SCB KTB
อือฮึ
นะฮะ ถ้าฝรั่งเข้ามาเล่นนะเล่น5ตัวเนี่ย
ห้าตัวหลักใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าฝรั่งเข้ามา long future นะฮะ
ค่ะ
long future เยอะแล้วก็เล่นเฉพาะหุ้นใหญ่เพื่อจะทำให้เซ็ตขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เล่นเร็วนะฮะเราก็จะออกนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ออกก็คือกำไรจาก TFEX นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราตามดูว่าใช่ไหม
งั้น อืมค่ะ
นะฮะ ผมว่าจากนี้ขึ้นไปเนี่ยกองทุนเอ่ยคนบ้านเราเอ่ยอ่ะไม่มีตังค์ซื้อหรอกนะรายย่อยขายอยู่แล้วขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อวาน
เพราะฉะนั้นคนที่จะ ทำขึ้นเนี่ยมันจะมีอยู่3คนฝรั่ง prop trade นะฮะแล้วก็กองทุนรวมนะฮะ คนที่มีเงินนะคือฝรั่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าฝรั่งมาก็จะเล่นตามที่ผมบอกนะหุ้นพวกเนี้ยนะ
อืม
ขึ้นไปนะ
ค่ะปต
ก็ดูดีนะวันนี้ปิดเกินกว่า 1,301 นะฮะ
ค่ะ
1,300.98 นะฮะก็ถือว่าได้ break up high มาอีก high หนึ่งนะครับ
อืม
ถ้านับขึ้นตอนนี้กำลังจะเป็นขึ้นไปเป็น3นะฮะ
ค่ะ
3ใหญ่นะฮะไม่ใช่3ย่อยนะฮะ
ค่ะ
การขึ้นก็มี2อย่าง sideway up นะฮะ
อืม
ให้ดูแถวๆ 1,310 นะฮะ
ค่ะ
ถ้าผ่านโดยมี volume อันนี้จะไปไกลนะฮะ แต่ถ้าผ่านไป
ค่ะ
วันหนึ่งก็เทรด40,000 ล้านอะไรเงี้ยนะฮะก็อย่างมากก็ 1,330 นะครับ
อืม
volume ก็ขึ้นไปแต่ volume ก็จะน้อยแต่จะขึ้นไปได้เรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะก็ใกล้
คงเกิดสัปดาห์หน้านะจะขึ้นนะ
อ๋อค่ะ ทีนี้พี่นิพนธ์ที่ดูนะคะปตทเมื่อสักครู่นะคะกับสผ
ครับ
ก็สผยืน58 50แล้วก็ดันมา59เนี่ยกำลังดันกันอยู่
คือปตทเนี่ยต้องผ่าน243 245 ถ้าปตทยืนอยู่เนี่ยปตทจะติดแนวต้านที่เรียก
ค่ะ
downtrend line อยู่
ค่ะ
นะครับซึ่งจะไม่ผ่านนะฮะเพราะนั้นปตทเนี่ย จะบอกว่าปตทเป็นตัวที่จะบอกทิศทางตลาดก็ได้นะฮะ
ค่ะ
คือถ้าปตทจะไปต้องผ่าน245นะฮะ
อืม
ขึ้นไปนะอันนี้ตลาดมาแน่นอนนะครับ
ตัวปตท
เพราะว่า K-Bank เนี่ยมันไปแล้วนะฮะ
KBank ไปตรงไหนราคาเท่าไหร่นะคะ
ก็ K-Bank เนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ169
K-Bank วันนี้นะครับ ไปแล้วก็คือ ผ่าน 169.5 เนี่ยมันไปถึง 178 เลย
KBank นะคะ
ซึ่งมีโอกาสสูงมาก
อ๋อ แล้วสผล่ะคะพี่พอดีเนี่ยจะตามเนี่ยสผเนี่ย
ปตทสผนะฮะปตทสผนี่ก็ ขึ้นไปก็เป็นที่ แนวต้านสผที่ได้นะคือ 61.50 บาท
อ๋อนี่เดียวเองใช่ไหมคะ
นะ ใช่ 61.50 บาท แล้วก็ขึ้นมาก็ยังนะถือว่ายังขึ้นมาตั้งแต่42นะยังเป็นขึ้นอยู่นะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ยังไม่ได้ปรับฐาน ขึ้นอะไรเลยนะฮะยังเป็นขึ้นอยู่นะ
ค่ะ ยังเป็นทางขึ้นนะ
ยังเป็นทางขึ้นอยู่
ส่วนปูนใหญ่แล้วคะพี่อ่ะเดี๋ยวตามไปเลย
SCC นะฮะปูนใหญ่
พอดีเล่น Single Stock Future บางท่านกำลังเลงกันอยู่นะฮะตาเป็นมัน
ปูนใหญ่เนี่ยก็ จะค่อนข้าง จบ1ทำ2แล้วกำลังจะขึ้นทำ3นะฮะ
ค่ะ
เราจะเห็น3ก็คือที่มันผ่าน432ขึ้นไปแนวตั้งก็จะเป็น44440นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แถวนั้นนะฮะ
ค่ะส่วน SCB ล่ะคะมาเลยพี่
SCB นะฮะ คือถ้าหุ้นจะขึ้นนะผมบอกถ้าหุ้นจะขึ้นก็คือพวกนั้น
ค่ะ
SCB ผ่าน132วันนี้ก็คือ SCB เหมือนกับเซ็ตเลย
อ๋อ follow ไปเลยป่ะ
เหมือนกับเซ็ตเลยคือเบรกแล้วมี volume ด้วย
ฮะ
มันจะกลายเป็น SCB เนี่ยถ้าจะขึ้นวันจันทร์ SCB เป็นตัวที่ต้องขึ้นแรง ถูกบังคับให้ต้องขึ้นแรงฮะเพราะว่าคุณทำปิด new high
อ๋อเหรอรอบนี้นะ
ในทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยตัวเดียว
ที่ทำจุด
ใช่ทำจุดสูงสุดเหมือนกับที่บอกเซ็ตปิดสูงกว่า
ไฮ
1,300.98 นะฮะ SCB เนี่ยมันปิดสูงกว่า132นะฮะด้วย volume ที่มากนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า volume มันเข้าอ่ะนึกออกไหมฮะ
ค่ะค่ะพี่
นะครับ อันนี้ถ้าไม่รู้จะซื้ออะไร ซื้อ TFEX ไง
เออ
ถูกไหมฮะคือเราวิเคราะห์แบบเนี้ยแล้วเราก็ทำตามที่เราวิเคราะห์ถูกไหมฮะอันนี้เราจะเห็นว่า
ซื้อ ค่ะ
อาซีควาไหลลง
อืม
ตัวหุ้นบางตัวมันไหลลงอ่ะนะฮะแทสโก้ทิปโก้มันลงอ่ะเราไม่รู้บำรุงราษฎร์เบรก
ค่ะ
230เราย้อนกลับมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเล่นหุ้นอะไรดีมันยากนะคุณม่อน
ค่ะค่ะ
เล่นตัวไหนมันก็ยากนะ ก็เล่นตัว TFEX
ทีเฟกตอนนี้817.1นะคะ
ก็โอเคนะเพราะว่า ถ้าเราบอกว่าถ้าวันจันทร์มันผ่าน820มันต้อง follow อ่ะใช่ไหม
อ๋อเราผ่าน820แล้ว follow
ใช่ 820ก็คือ follow 820นี่ก็คือเซตก็คือที่1,310
อ๋อ
นะครับ
ก็ไม่เยอะนี่เนาะ 817 820
ใช่ มันก็เอาเราแหย่ขาไปส่วนไหม
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ทำไมเราแหย่ไปส่วนไงสมมติเราจะเอา100เราแหย่ขายไป50ไหม
โอ้โห
ใช่ไหมเพราะวันนี้
ยะ
ปิดไม่ได้เสียอะไรเลยนะ ก็ลุ้นคืนนี้ Nonfarm Payroll อย่างเดียวว่าถ้ามันไม่ดีก็เจ๊งนะ
โอ้โห
ถ้ามันดีก็ขึ้นนะฮะ
ไอ้ยะแล้วแท่งวันสุดท้ายของเซตต้องเป็นแท่งอะไรคะ
แท่งนี้ของเซตใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แท่งนี้เป็น doji นะฮะ doji นะครับ ซึ่งถูกต้องเลยนะเป็นแท่งที่ถูกเลย
อืม
คือว่า volume ไม่ได้มากนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแท่งที่อยู่ในช่วงของแนวโน้ม sideway
ค่ะ
แล้วก็จะรอเบรกนะฮะ
อืม
รอเบรก 1,310 ถึง 1,308 ขึ้นไปพร้อมด้วย volume นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเบรกขึ้นไปไม่มี volume เราก็รู้แล้วเบรกขึ้นไปเราก็ต้องขายเพราะเบรกไม่มี volume ก็คงไปไม่ไกล
ฮะ อืม
ถ้าไปก็จะเห็นวันจันทร์นะ
เซตอะฮะ
ใช่มันน่าจะเบรกตั้งแต่เช้าแล้วก็แบบ
อืม
ยืนอยู่เลยอะคือไม่ไหลกลับมา
ค่ะ
ครับยกตัวอย่างว่าอาจจะเป็น future เปิดไปเลย822อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ย้อนกลับมาเลยเป็นเปิด gap ไปเลยเงี้ย
อืม
ก็ทำได้นะ
ตัวเซ็ตใช่
แต่ปกติการเปิดแถวๆนี้ไม่ค่อยเปิด gap เท่าไหร่จะค่อยๆผ่านขึ้นไป
ค่ะ
ต้องเสี่ยงในตลาดที่ตลาดหุ้นไม่ได้ขึ้นแบบทั่วถึงทุกตัวนะฮะ
ค่ะ
แล้วเงินน้อยถ้าอยากได้ก็ต้องเสี่ยงเอาเสี่ยงเข้ามานะครับ
ค่ะ
เราไม่ได้เชียร์หุ้นนะ
ค่ะ
เราบอกว่า คุณต้องเสี่ยงเข้ามานะครับส่วนคนที่ติดหุ้นอยู่เฉยๆนะฮะรอขายหุ้นนะครับ
อือฮึ
เวลาขายหุ้นของคุณนะใกล้มาแล้วนะฮะ
อืม
คุณต้องพยายามที่จะลดน้ำหนักการลงทุนออกไปนะฮะเพื่อมันลงมารอบใหม่ 1,200 นะคุณจะได้มีเงินซื้อแล้วเล่นรอบใหม่นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเรามาซื้อตรงเนี้ยนะเรามีโอกาสติดบนอีก
อืม อ่ะ
ใครติดหุ้นลองทำแบบผมบอกสักทีนะคุณมอน
ค่ะ
ถือเงินสดอ่ะแล้วมันจะแก้ปัญหาได้หมดเลย
เอาเงินเหลือเก็บบ้างบางส่วน
ใช่พอมีเงินปุ๊บจะซื้อมากซื้อน้อย
ค่ะ
จะเล่น future จะ short จะ long นะฮะ
ค่ะ
ไปดูพอร์ตเป็นไม่รู้ขาดทุนไปแล้วจบไปแล้วคนเนี่ยขายหุ้นขาดทุนนะ
ค่ะ
ไม่เกิน2 วันแหละก็จบละ
อืม
ลืมหมดแล้วนะฮะในชีวิตก็ขาดทุนมาตั้งเยอะแยะใช่ไหม
<laughs>
แต่ถ้าไม่ทำนะพอเปิดเครื่องมาจะซื้อหุ้น
เครียด
หูแดงทั้งพอร์ตเลยลบ 50% เอาไว้ก่อนดีกว่าซีด
เครียดปวดหัวปวดหัว
<laughs> คือมันไม่มีกำลังใจอ่ะ
อ่าฮะ
แต่มันก็ทำอะไรต่อไม่ได้หรอกพอขึ้นมา
อืม
ตอนลงไป 1,200 นะเดี๋ยวขึ้นมาเนี่ย 1,300 จะขายแล้วพอวันนี้ 1,300 แล้วใช่ไหม
ค่ะ
รออีกหน่อยดีกว่าเว้ยเฮ้ยซื้อดีวะ
อืม
<laughs> มันจะเปลี่ยนใจนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะมันถูกครอบงำโดยความโลภความกลัว
อื
เป็นธรรมดานะฮะ
ม อืมอืม ถ้าไม่โดนครอบสองครอบนี้ก็ไม่ได้ตังค์แหละนะ
มันมีวิธีนะฮะ
ค่ะ
คือไม่มีใครหลีกเลี่ยงไอ้สองข้อนี้ได้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ไอ้โลภกับกลัวเนี่ย
ค่ะ
แต่เรารู้นะฮะแล้วเราก็อ๋อตอนนี้เราโลภเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ซื้อ
ค่ะ
เราไม่ซื้อตอนนี้เราซื้อเพราะความโลภมันไม่มีเหตุผลแต่ตอนนี้มันขึ้นนะขึ้นแล้วมีวอลุ่มเข้ามันเบรกนี่หว่าอ๋อสัญญาณเทคนิคมันให้ซื้อเราก็คือซื้อ
อืม ค่ะ
แต่ปกติพอมันเบรกเราจะกลัวถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่มันขึ้นด้วยมันไม่รู้ว่าโลภหรือกลัวไงเพราะนั้นเราก็ถ้ามันเกิดนะฮะ
อืม
อย่างสมมุติว่าเมื่อตอนบ่ายมันลงไปนะฮะ
ค่ะ
future ลงไป815ถ้ากลัวมันก็ไม่กล้า long ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่หลุดนี่หว่า 813.8 เมื่อเช้าเนี่ยก็กล้า long ไง
ใช่ใช่ อ๋อ
คือว่าพอเรารู้มันก็เกิดสติไง
ค่ะ
เราก็เข้าไปทำตามระบบของเรา
ค่ะ
แค่นั้นเองนะฮะ
อืม
แต่ถามว่ากลัวไหมกลัวฮะ
อือฮึ
อยากได้ไหมอยากได้โลภไหมโลภ
อยากได้ <laughs>
แต่ตอนโลภอ่ะอย่าไปทำมาดูเทคนิคก่อนว่าเทคนิคมันบอกให้ทำหรือไม่ให้ทำเราก็เชื่อมัน
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะมันมีเครื่องมือ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อธิบายเป็นภาพลักษณ์
ใช่
รูปธรรมจากเทคนิค
ถูกต้องถูกต้อง
นามธรรมก็คือความโลภ
ใช่แต่สมมติเราดูวันนี้นะ
ความกลัว ค่ะ
เราดู TFEX ว่ามันทำนิวไฮหรือยังนะ
ตรงไหนอ่ะ
TFEX เนี่ย จากที่มันขึ้นมา847เนี่ยนะ
819 ค่ะ
ปิดสูงสุดของมันเนี่ยก็คือ
ค่ะ
813.4 อันนี้มัน 8.7.3 ใช่ไหม
ค่ะ
มันทำ new high แล้ว
อ๋อเข้าใจละเขียนละ
คือดาวทิวรี่มันทำ new high ไปแล้วไง
ค่ะค่ะ
แสดงว่าถ้าเรานับ TFEX เป็น3เป็น4ก็กำลังจะขึ้นไปทำ 5ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
กำลังจะขึ้นไปทำ
อืม
5แล้วพึ่งเป็นไงครับพึ่งชนะวันแรก อันเนี้ยเราก็ไม่กลัวถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเรากลัวหูมันสูงไว้วันนั้นเนี่ยเสียดายจัง
อืม
791นะ
อืม
เพ้ๆเลยไม่ได้ลองถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าแบบนี้มันก็คือเอาความโลภความกลัวเขาเรียกเอาอารมณ์มาครอบงำในการเทรดไง
ค่ะ
แต่สมมุติว่าไม่ได้ลองมาจาก791ต้องการลองสัก100สัญญาแถวๆนี้เอาสัก20ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวมันเบรก88820ค่อยๆใส่ไปอีก20ไหม
อ๋อเติมไปอีกใช่ไหมจาก 7จาก 791 ใช่ไหมฮะจาก 7
เล่นน้อยลงอ่ะเล่นน้อยลงอ่ะ เล่นน้อยลงอ่ะเพราะว่า TFEX เนี่ยเขาเฮ้ยมันเล่นได้ทุกวันเว้ย
ค่ะ ค่ะ
มันเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ไงแต่จังหวะที่เล่นขอให้เป็นจังหวะที่ถูกต้อง
ค่ะ
ส่วนต่างราคาโดยที่ไม่จำราคานึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ลืมราคาไปเลยแต่ ถ้า817แล้วมัน837 20จุดแบบนี้เอา
อืม
ลองนะแต่ 817แล้ว807 10จุดอันนี้ short นึกออกไหมฮะ
อืมอืม
คือไม่ต้องไปสนใจว่าราคาเท่าไหร่ไง
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ
อย่าไปจำตัวเลขแล้วมันเล่น TFEX ไม่ได้นะฮะ
โอ้คือกำไรแบบมาแล้วได้แล้ว
เงี้ย เป็นมันเล่นไม่ได้หรอกนะฮะมันเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดความโลภความกลัวตลอด
เหรอ อาค่ะค่ะ แหม
ต้องแก้พวกนี้ให้ได้นะฮะ
แก้ยากไหมพี่
ก็ยากฮะเพราะว่าแต่ถ้าเราแก้ได้ไม่ถือว่าเราก็ไปเอาจากคนอื่นที่เขาเป็นไง
ค่ะ
เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ย 90% เขาเป็น
ค่ะ
มันจะมีคนแค่ 10% ไม่เป็น
ค่ะ
ไอ้คน 10% ที่ไม่เป็นมันเป็นคนทำให้คนอื่นเขาเป็นนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
มันก็รู้ไงมันก็ทำให้คนอื่นเขาเป็นให้คนอื่นก็กลัวให้คนอื่นก็โลภ
อืม ค่ะ
นะครับ มีสองพวกฮะ พวกที่ถูกทำกับพวกที่ไปทำเขานะฮะ
พวกที่ถูกกระทำ <laughs> อ่ะ โอ้โหไทยพาณิชย์ปิดไฮเลยนะพี่
ปิดหายไหม
โอ้โห CPO ปิดไฮด้วย โอ้โหสั่งสอนไม่พอสั่งซื้อเลย
สั่งซื้อเลย
<laughs>
บางทีมันก็นะ มันก็ว่ากันไปแล้วแต่ความเห็นของใคร
เห็นไหม โอ้โหสผปิดไฮอีกพี่น้อง
แต่ที่สำคัญเซตปิดหายนี่ดิ
โอ้โห
บวก9จุดนี่ดิ
โอ้โห
แล้วมันจะเป็นตามที่เราทำนายกันไหม
แล้วไง ได้อารมณ์มาก <laughs> ค่ะ
ซื้อหุ้นไม่ทันใช่ไหม รอกีเฟกยังทัน
โอ้โห
อีกกี่นาทีนะ
อีก10 นาที
อีก10 นาทีไหนแล้วมันก็อย่างเนี้ยเฮ้ย
ลุยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเห็นไหมมันเหมือนกับที่เราพูดไปตอนกลางวันว่าถ้าวันนี้มันปิดบนนะ
พืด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 เลย โอ้โห
แล้ววันจันทร์มันผ่าน 1,310 นะ ยิ่งถ้ามีวอลลุ่มเลยนะโอ้โหมันไปไกลนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยก็ 1,330 แต่ทำ pattern ก็
โอ้
1,374 อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ถ้าเป็น TFEX ก็อุ้ย 880เลยเว้ยอะไรเงี้ยนะ
โอ้โห สุดยอด พืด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 
ทำไงทำไงทำไง
โอ้โห
ลองไปไม่ลองมาวันนั้นโอ้โหเสียดายแต่ไปนั่งคิดอยู่ 791 เสียดายอ่ะไม่เป็นไรก็ลองไป 20% ใช่มันสูงแล้วก็ลองน้อยลง
ไม่เป็นไรหรอกไม่เลิฟ ค่ะ
มันจะเป็นจะตายไหมล่ะ
817 818มาสิ
แล้วถ้าอย่างนี้วันจันทร์
400 400 สัญญาโอ้
คืนนี้มีอะไรไหมไม่รู้ น้อมพามเปโลเป็นไงไม่รู้
ค่ะ
มันก็เป็นคนกำหนดตัวเลขเราไม่ได้กำหนดเราไม่รู้มันจะทำยังไงแต่เรารู้ว่าจาการ์ตา breakout วันนี้
โอ้โห
เบรกทำ new high วันนี้
ยกไหมยกไหมยกไหม
คือจาการ์ตายกแรงมากวันนี้
ไทยแลนด์ยกไหม
เป็นขาขึ้นเลยไทยแลนด์จะเอาไหม
ยกไหม400ล่ออยู่ล่ออยู่เอาเปล่า
ไม่เกี่ยวเราเอาไหม
<laughs> โอ้โห
เราเอาไหม ว่า pattern ที่ขึ้นมาตรงนี้ถูกต้องหมดเลยขึ้นมาเขี่ย
<coughs> ติดคอ
high โดยไม่มี volume ถูกต้องหมดแต่พรุ่งนี้ต้องมีวันจันทร์ต้องมี
ค่ะค่ะ ต้องมีวันลุ่มนะ
วันจันทร์มี volume ระดับ 50,000 ล้านเนี่ยก็ถือว่าขึ้นไปประมาณ
ถ้าไม่มีเพ่นทำไหมเนี่ย
1,330 แต่ถ้าเห็นสูงกว่า 59,000 นะ
ค่ะ
เจอกัน 1,400
โอ้โหมีตัวเลขระบุด้วย
วันจันทร์วัดเลยวัดได้เลย
วันจันทร์ 59,000 เจอกัน
ใช่
1,400 จุด
ใช่
แต่ถ้าต่ำกว่า 59,000 แล้วเพ่
ก็ประมาณ 1,330
1,330 อีกแล้ว
ชัดไหม
ถ้าต่ำกว่า 59,000 เจอที่ 1,330 ขนาดนั้น
ใช่ 1,330
โหยกแปดยก
ไอ้ที่มันซื้อตามเชียร์แล้ว
เอาเหรอใครซื้อ
มันลองตามเชียร์
พี่น้องอย่านะมันมีไม่มีนะ
แถวนี้ยังได้ก็คือคุณก็ลุ้นไปสิอย่างนี้ก็มีกลยุทธ์นี้ก็ได้
มีนิดหน่อยลุ้นยังอะมีพันสัญญานะ
วันนี้ใส่ไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมสมมุติว่าจะลอง100 อ่ะลองได้20วันนี้เอาไป
ค่ะ
10พอวันจันทร์ผ่าน820เอาไป10เพราะถ้าไม่ทำวันนี้ไปครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ค่ะทำแค่หนึ่งสัญญา
วันจันทร์มันไม่กล้าทำนึกออกไหมเพราะมันสมมติมัน825เหรอทำไง
เดี๋ยวเคลียร์ให้หนึ่งสัญญา
ดีไม่ดีไป short อีกเอาโดลาร์ขึ้นไป840ตายอีกใช่ไหม แบ่งครึ่งทำก็ได้
โอ้โห
อันนี้มันเป็นตามที่เหมือนกับเราวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เราก็เป็นไงฮะเราก็ทำตามไปสิ
โอ้โหมันดีนะ
มันก็มีสองอย่างถูกกับผิด
อ๋อ
ใช่ไหมชีวิตเราไม่จำเป็นต้องทำถูกทุกครั้ง
ผิดแล้วรับได้เท่าไหร่ ค่ะ
แต่รู้ stop loss ไหมหลุด800 stop loss
เอาเดี๋ยวจุด
มันง่ายไงที่ stop loss 18 จุดไง18
stop loss 800จุด
จุดเป็นเงินเท่าไหร่ลองคำนวณตัวเองรับได้เท่าไหร่ ทำไป
เสียได้เท่าไหร่
ใช่
โถเอ้ย
เราไม่ได้มาเชียร์ให้ลองนะเรากำลังบอกว่าการแก้จิตวิทยาทำยังไง
หนึ่งสัญญาที่พูดมา หนึ่งสัญญา
ใช่
เท่าไหร่เท่ากันได้
หนึ่งสัญญา สองโอ้ยขาดทุนเยอะมากก็ 6,000 จะอะไรของมัน
50 จุดถอยมา
ใช่
ขึ้นไปก็ได้ 5,000
ใช่
เอาละ 12,000 ได้ 5,000 ก็ 50% แล้ว
ไม่ลองไม่รู้นะฮะ ไม่ลองไม่รู้แต่ pattern วันจันทร์น่าสนมากนะ
โอ้โหพี่เคาะกันมันเลยเนาะเดี๋ยว
เงินบาททำอยู่
percentage ที่แรงที่สุดในตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือที่ราคา817กับ นะ 817
แต่แถวนี้ให้เอเวอเรจอยู่แถวนี้แหละ ทั้งวันเทรดอยู่ในกรอบนี้ มันสำคัญว่าวันจันทร์มันจะโดดขึ้นโดดลงต่างหาก
817 นี่รับกันเยอะเลย
ใช่
รับหนักเลยนะ percentage แรงสุดตรงนี้แหละ
แน่สุดท้ายก็ดันปตท.ขึ้นมา242
ปิดแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็อีก3 บาท
ค่ะ
245วันจันทร์จะไม่ทำหรือ
ปตท. 242
วันจันทร์กระโดดข้ามไปเลย245ไป255บวก10
วันจันทร์ 2
บาทโอ้
บวก10 บาท
โอเค my god
โอ้โห
คราวนี้ได้เสียละ
แล้วก็สผ.ก็แรงนะคะพอดีจ้องไอ้ตัว
มาคู่เลย
เนี่ยตัวนี้59
คือน้ำมันเนี่ยไม่ต้องขึ้นหรอกแต่น้ำมันเนี่ยอย่าบวกลบวันละ2 มันกลัว
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมครับ
อืมอ่ะ อือหือแรงแรงวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็ปิด 1,306 บวก 9 จุด volume 38,000นะคะ
ใช่คือ pattern ของการที่จะเบรกถูกต้องหมดนะ
ค่ะ
แต่เหลืออย่างเดียวว่าวันจันทร์เบรกไหม
ต้องเบรก
อันนี้ไม่ทราบไม่ได้เป็นคนทำเบรก
ไม่ในแง่เทคนิคคือต้องเบรกแล้วไป
ในแง่เทคนิคก็คือจากที่ลงไปนะทุกอย่างถูกหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ทำไหล่ซ้าย
ค่ะ
ตั้งแต่ทำหัว
ค่ะ
ตั้งแต่ทำ neck ซ้ายตั้งแต่ทำไหล่ neck ขวาตั้งแต่ทำไหล่ขวา
ค่ะ ค่ะ
ถูกเพะตามทฤษฎีไม่เพี้ยนเลย
อืม อืม
ถูกต้องตามทฤษฎี Head and Shoulder Bottom ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะอืม
เหลืออย่างเดียวคือการผ่าน 1310นะครับอย่างเดียว
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ซึ่งมันก็บอกว่าครั้งแรกไม่ผ่านครั้งที่สองค่อยผ่านก็ได้
ค่ะค่ะอืมอ่ะ
แต่ถ้าผ่านก็วันจันทร์นะครับ
อืมอ่ะ
ได้เฮได้เฮ
ค่ะใครที่ตามมา791 790นะคะ
ใช่
เก็บไว้เหลือนี้ เป็นน้ำจิ้ม จิ้มแจ่ว สเต็กจิ้มแจ่ว <laughs> อ่ะแล้วก็ในส่วนทองคำแล้วคะ
ทองคำมันเทรดยืนเนี้ยนะ
แต่
ผมว่ามัน
มันมาที่ราคาที่พี่บอกนะ
เดี๋ยวผมดูคือ indicator มันเป็นขึ้นหมดเลยนะ
อืม เอาทองไทยแหละดูให้หน่อยกันแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวเทียบทองไทยให้ด้วยนะฮะคืนนี้สัก2 ทุ่มอ่ะ 19,500 ยืนที่เดิมวิ่งกลับมาเมื่อคืนปิด
มันแบบพอวันสำคัญแล้วมันก็ทำให้ยากอีก
เอ๊ะเมื่อคืนปิด4 ทุ่มมันก็ได้นะ3 ทุ่มอ่ะ19,500
ถ้าทองฝรั่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โดย มันผ่านแนวต้านมาหมดแล้วแล้วมันเป็นขาขึ้นแล้วนะฮะ
ค่ะ
มันมีแนวรับอยู่ที่11ผมให้แนวรับที่1139นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่จะขึ้นไปทดสอบก็คือ1191นะฮะ
ค่ะโอ้โห
อันเนี้ยมันมาอย่างนี้แล้วท่าเนี้ยมันก็คือเป็น1191แล้วมันเป็น U ด้วย
community
U เนี่ยมีโอกาสที่จะผ่าน1191ขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ 1191 เลยเหรอ
อีกเท่าไหร่นะครับจาก1050 1190อีก150เหรียญเลยถ้าผ่านนะเพ้ราะเป็น
โอ
U เนี่ยหมายถึงว่ามันปั่นไป
ค่ะค่ะ
มันจะมีการปั่นทองคำขึ้นไปสูงกว่า 1,200 ประมาณอีก 150เหรียญนะ
ค่ะ 1,200 เหรียญ ฮะฮะ
อันนี้ดูจาก curve ของตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนทองไทยอ่ะนะฮะมันก็จะอยู่ที่19900นะฮะ
ค่ะ
ไปถึงการจบรอบนี้นะอยู่ประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ
19,990
อืมค่ะ โอ้ยตอนนี้เสียงรองหรือเปล่าทองไทย19,500ฮะได้อีกสัก200 บาทไหม
ก็ต้องเสี่ยงฮะ ต้องเสี่ยงไม่มีอะไรไม่เสี่ยงนะ
อืม อืมอืมอืม
ถ้ากราฟแบบนี้มันก็ต้องไม่มีอะไรเสียนี่ฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ทองมาตั้งนานแล้วนะครับทองเนี่ยเพิ่งทำสัญญาณ overbought นะฮะ ในรอบหลายๆปีเลยนะฮะ
อืม บุกแหลก
นะครับ
ทองขึ้นมา
ทำสัญญาณ overbought ไม่ถือว่ามีเป็นแนวโน้มขึ้นนะฮะ
Gold Spot อืม อ่ะหมดแล้วนะคะก็รอลุ้นวันจันทร์ที่พี่นิพนธ์พูดถึงนะคะ
อ่ะไปละ รอวันจันทร์รอลุ้นดูนะครับนอนหลับให้สบายแล้ววันจันทร์มาลุ้นก็มีสองอย่างถูกกับผิดแต่น้ำหนักทางถูก
ค่ะ
51% ละกัน
<laughs>
<laughs> จะได้ไม่ต้องไปหวังกันมากนะ
เออ
ครับเอา 51พอนะแล้วมาดูว่าทฤษฎีที่พูดถึงทางเทคนิคเนี่ยมันใช่ไหมนะ
เสียใจค่ะ ค่ะอ่ะ
ถ้ามันใช่เราจะได้ไปหาวิธีไปศึกษาหาความรู้กัน
ค่ะค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ